พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2024 บทอ่านจากหนังสือประกาศกเอเสเคียล องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ถ้าคนชั่วร้ายกลับใจ ไม่ทำบาปทุกอย่างที่เขาเคยทำ แล้วกลับมารักษาข้อกำหนดทุกข้อของเรา ปฏิบัติความถูกต้องและความยุติธรรม เขาจะมีชีวิตอยู่แน่นอน เขาจะไม่ต้องตาย การล่วงละเมิดใดๆที่เขาเคยทำจะไม่ถูกจดจำไว้เพื่อเอาโทษเขา เขาจะมีชีวิตอยู่เพราะความชอบธรรมที่เขาได้ทำ เราพอใจในความตายของคนอธรรมหรือ พระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เราพอใจที่เขากลับใจจากความประพฤติชั่วของเขา และมีชีวิตอยู่มิใช่หรือ แต่ถ้าผู้ชอบธรรมละทิ้งความชอบธรรมของตนไปทำความชั่ว ประพฤติตามการกระทำน่าสะอิดสะเอียนทุกอย่างที่คนชั่วทำ ผู้นั้นจะมีชีวิตอยู่ได้หรือ การกระทำชอบธรรมทั้งหมดที่เขาได้ทำมาแล้ว จะไม่ถูกจดจำไว้อีกเลย เขาจะต้องตาย เพราะความผิดที่เขาไม่ได้ซื่อสัตย์ และเพราะบาปที่เขาได้ทำ ท่านพูดว่า วิธีการขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ยุติธรรม พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย จงฟังเถิด วิธีการของเราไม่ยุติธรรม หรือวิธีการของท่านไม่ยุติธรรม เมื่อผู้ชอบธรรมเปลี่ยนใจ ไม่ปฏิบัติความชอบธรรมมาทำผิด เขาจะต้องตายเพราะการนี้ เขาจะต้องตายเพราะความผิดที่เขาได้ทำ ถ้าคนชั่วร้ายเลิกทำความชั่วร้ายที่เขาได้ทำ มาปฏิบัติความยุติธรรมและความชอบธรรม เขาก็จะรักษาชีวิตของตนไว้ เขาเลือกจะเลิกการล่วงละเมิดทั้งหมดที่เคยทำ เขาจะมีชีวิตอย่างแน่นอน เขาจะไม่ต้องตาย พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าความชอบธรรมของท่านไม่ดีไปกว่าความชอบธรรมของบรรดาธรรมาจารย์และชาวฟาริสีแล้ว ท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย ท่านได้ยินคำกล่าวแก่คนโบราณว่าอย่าฆ่าคน ผู้ใดฆ่าคนจะต้องขึ้นศาล แต่เรากล่าวแก่ท่านว่า ทุกคนที่โกรธเคืองพี่น้องจะต้องขึ้นศาล ผู้ใดกล่าวแก่พี่น้องว่าไอ้โง่ ผู้นั้นจะต้องขึ้นศาลสูง ผู้ใดกล่าวแก่พี่น้องว่าไอ้โง่บัดซบ ผู้นั้นจะต้องถูกปรับโทษถึงไฟนรก ดังนั้นขณะที่ท่านนำเครื่องบูชาไปถวายยังพระแท่น ถ้าระลึกได้ว่าพี่น้องของท่านมีข้อบาดหมางกับท่านแล้ว จงวางเครื่องบูชาไว้หน้าพระแท่น กลับไปคืนดีกับพี่น้องเสียก่อน แล้วจึงค่อยกลับมาถวายเครื่องบูชานั้น จงคืนดีกับคู่ความของท่าน ขณะที่กำลังเดินทางไปศาลด้วยกัน มิฉะนั้น คู่ความจะมอบท่านแก่ผู้พิพากษา และผู้พิพากษาจะมอบท่านให้ผู้คุม ซึ่งจะขังท่านในคุก เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ท่านจะออกจากคุกไม่ได้ จนกว่าท่านจะชำระหนี้จนเศษสตางค์สุดท้าย ข้อคิด เรามีโอกาสตกในบาปเสมอ หากเรายังอยู่ในคุกของกิเลสตัณหา มีใจความผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นอกจากพระเจ้า บางทีอาจไม่ได้สิ้นใจในศีลในพร กิเลสตัณหาจะยังคงคุกคามเราตลอดไป จนกว่าเราจะถูกชำระจนหมดสิ้นถึงเศษสตางค์สุดท้าย ในการติดตามพระเยซูเจ้า ไม่ใช่แต่การถือปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์เท่านั้น แต่เรียกร้องให้เราถอนรากถอนโคนความอยาก และนิสัยชั่วทุกชนิดที่ปฏิบัติจนเคยชิน เพราะเราจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้ หากพระเจ้าไม่ทรงชำระให้บริสุทธิ์ โดยในชีวิตนี้ พระองค์จะทรงกระทำกับเราตามสัดส่วนที่เราออกแรง ดูคืนมีดเล่ม1บทที่3ข้อ3ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2024